สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนพบเจอกับคุณครูน้อยและก็คุณครู
กิ๊กค่ะ
กิ๊กอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ
ข้อตกลงของเรา
ข้อตกลงของเรานะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เราต้องมาออกกำลังกายโดยการนับเลขกันก่อนนะครับเด็กๆเด็กๆพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมพร้อมออกกำลังกายพร้อมกับคุณครูได้เลยครับ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที
เป็นไงครับเด็กๆได้มาออกกำลังกายพร้อมกับการนับเลขกันแล้วนะครับต่อไป เรามารู้จักข้อตกลงของเรากันนะครับเด็กๆคุณครูกิ๊กครับวันนี้ข้อตกลงของห้องเรามีอะไรบ้างครับคุณครูกิ๊ก
ค่ะสำหรับข้อตกลงของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะคุณครูน้อย ข้อที่หนึ่งก็คือ ตรงต่อเวลามาโรงเรียนให้ทันแถวค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆข้อที่หนึ่ง ตรงต่อเวลามาโรงเรียนให้ทันแถวข้อที่สองนะครับคุณครูกิ๊ก
ข้อที่สองนะคะ แต่งกายให้สะอาดสุภาพเรียบร้อยค่ะ
ข้อที่สองนะครับเด็กๆแต่งกายให้สะอาดสุภาพเรียบร้อยต่อไปข้อสามนะครับคุณครูกิ๊ก
ข้อที่สามนะคะ เชื่อฟังคุณครู ไม่ส่งเสียงดังค่ะ
เด็กๆครับข้อที่สามเชื่อฟังคุณครูไม่ส่งเสียงดังนะครับเด็กๆเด็กๆทำได้หรือเปล่าครับต่อไปเลยครับข้อที่สี่ครับครูกิ๊ก
ข้อที่สี่นะคะ พูดจาไพเราะ ไม่ทะเลาะกันค่ะ
เด็กๆได้ยินไหมครับข้อที่สี่ พูดจาไพเราะไม่ทะเลาะกันนะครับเด็กๆไปข้อที่ห้าเลยครับเด็กๆว่าไงครูกิ๊ก
และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายของเรานะคะ คือช่วยกันรักษาความสะอาด
เป็นไงครับเด็กๆข้อที่ห้าง่ายนิดเดียวเด็กๆต้องรักษาความสะอาดของห้องเรียนอยู่เสมอนะครับเด็กๆเด็กๆก็ทราบไปแล้วนะครับว่าข้อตกลงของห้องเรานั้นมีอะไรกันบ้าง คุณครูกิ๊กจะฝากอะไรเด็กๆหรือเปล่าทำงานเด็กๆจะได้รู้เราจะได้รู้ว่าเด็กๆนั้นรู้จักข้อตกลงครับ
คุณครูนะคะก็อยากจะฝากเด็กๆนะคะให้อัดคลิปวิดีโอ ท่องข้อตกลงของเราทั้งห้าข้อนะคะแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูดู
เป็นไงครับเด็กๆง่ายนิดเดียวนะครับข้อตกลงห้าข้อคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กหวังว่าเด็กๆจะท่องได้ขึ้นใจนะครับ อย่าลืมนะครับคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กรอชมคลิปวิดีโอจากเด็กๆอยู่นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆบ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ